ร้านกะเพราถาดก๋วยเตี๋ยวหมูโดยเชฟเบียร์โอ้โห ซึ่งร้านนี้นะครับไม่ใช่มีเฉพาะกะเพราถาดอย่างเดียวนะครับยังมีอาหารอย่างอื่นเป็นกับด้วย ซึ่งมันสุดยอดมาก เดี๋ยวมันจะอร่อยขนาดไหนยังไง เดี๋ยวมารอดูพวกผมสั่งครับ เชฟเบียร์ครับ และนี่คือใบประกาศนียบัตรของเชฟเบียร์ครับ
ไข่เค็ม
อันนี้คืออะไรครับคุณอัดครับ
อันนี้คือหมูผัดไข่เค็มนะครับ นิ่มนะครับเห็นไหมครับ มันจะนิ่มมากครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครได้มามีโอกาสมาร้านนี้ครับนี่เป็นอีกหนึ่งเมนูครับที่ น่าที่จะได้ลองชิมนะครับนั่นคือหมูผัดไข่เค็มครับผม
แกงจืดเต้าหู้หมูสับ
เป็นเรื่องหมูสับ
หน้าตาเหมือนธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับฝีมือระดับเชฟเลยนะครับเชฟ
หั่นสับแล้วก็เจียวเองครับผม
เจ้าพ่อกระเทียมมาเองเลยนะเจ้าพ่อเครื่องเทศกระเทียมมาเองเลย
รสชาติ
นี่เลยนะ
เปล่ามั่วไปกันนะ
นี่คือปลาหมึกผัดพริกเผาครับแถวนี้หา
นี่คือ
หมูผัดไข่เค็มนะครับกินกับข้าวผัดปู ผมจะกินให้ดูว่าอร่อยขนาดไหน มันอร่อยหรือว่าผมหิวเนี่ย อ้าวหมึกผัดพริกเผาครับ
ครับผม
อร่อยนะเนี่ย
โอ้โหจวดไหมครับ
น้องเขาจะไปซื้อ
มาแล้วครับ อันนี้คือ
กุ้งผัดผงกะหรี่ครับผม
กุ้งผัดผงกะหรี่ครับ
คิดไปมา
กุ้งเป็นตัวๆอย่างนี้ครับ
มากินข้าวร้านมันอ่ะเจริญอาหารอย่างนี้แหละ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ ให้พี่ตั้มชิมก่อน พี่ตั้มเทสเลยครับ
ผมว่าแต่ก่อนผมชอบกินแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีกินอยู่สารคามไม่มีขายเลย
มีร้านหนึ่งที่พี่ไป
เยี่ยม เยี่ยมเลยใช่ไหม
เป็นน้ำแข็งไหม
นี่คือหมูกรอบพริกเกลือครับเมนูเด็ดที่เป็น signature ของที่นี่อีกหนึ่งรายการคุณเบลแนะนำหน่อย
การผสมผสานกันระหว่างหมูกรอบ ที่กรอบมากแล้วก็รากผักชี แล้วก็คั่วด้วยพริกกระเทียมนิดๆเผ็ดหน่อยๆ
เขาเรียกว่าครับหมูกรอบคั่วพริกเกลือ ใช่ไหมครับหมูกรอบทำเป็นหมูกรอบก่อนแล้วเขาก็ไปผัด
คุณเคยกินยัง
พริกกับเกลือนะครับ ผมอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวต้องลองชิมก่อนเลย เอาชิ้นแบบโตๆเลยนะเอาชิ้นเล็กๆขอมันเยอะๆเหมือนลองดู
ทีนี้ครับทีนี้ เอาลูกโดดด้วยนะครับต้องมีลูกโดดด้วยนะครับ
ลองนะ อืม
อะไร
ไม่อร่อยหรอก แปลกดีมันก็จะมีกระเทียม
เกลือ
กระเทียมเกลือแล้วก็พริกสดคั่วพริกสด
แค่นี้ มันว่าแค่นี้จริงๆแล้วก็มีรากพวกรากผักชีนะที่
ขออีกสักรอบ
รากใช่
มันเป็นแบบเม็ดรากผักชีนะ
แล้วก็จะมีรากผักชีผมไม่แน่ใจว่ามีเม็ดผักชีหรือไม่มี
แล้วก็มีอะไรนะเขาเรียก กระเทียมพริกไทยหมู
รากผักชี นี่ครับเขาก็จะใส่เครื่องเทศอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยว
นี่จะมีเครื่องเทศอย่างเงี้ย
คนเทศได้ไหม
โอ้ย
ต้องกินกับข้าวไหมอ่ะ
อ่า
เมนูนี้ผมแนะนำเลย
แต่พี่มันตักพริกให้บนด้วย
ครับผม
กินกับข้าวมันใส่ลูกโดดได้นะ
คุณอ่านลองดูหน่อยครับ
เดี๋ยวผมกำลังหาที่ไหนที่มีติดเนื้อบ้าง
เนี่ย พี่อันแบบนี้เนี่ย
นะพี่จะไม่ค่อยแบบว่า
เอาลูกโดดไปด้วยนะพี่อันเอาลูกโดดเราเอา
ถนัด
โดดต่อ โดดอะไร
อ่า
เนี่ยพริกซอยเหรอ หน้าตาไม่เบาเลย
มันแบบเค็มเค็มเค็มหน่อยนึง
แล้วก็เผ็ดๆนิดนึง
หมูกรอบผัดพริกเกลือ กินกับข้าวนี่โอเคเลย
มีเบียร์ให้มาส่งข้าวให้หน่อยแป๊บนึงนะท่าน
ถ้ากินแบบเพียวๆหน่อยมันจะเค็มนิดนึงนิดเดียวนะไม่ได้เค็มมาก แต่เนี่ยกินกับข้าวโอเคอร่อยเลยเมนูนี้
เบียร์ กำลังมา
แนะนำเลยครับ หมูกรอบผัด เรามาทำนะครับ ไม่ได้ไปคั่วกับกระตับนะครับหมายถึงว่าเนื้อที่อยู่ตรงขั้วของตับนะครับตับของหมู เชฟเบียร์ครับแนะนำเลยสุดยอดจริงๆราคาไม่แพง